แต่ละคนแต่ละรูปก็มาจากหลายที่ หลายทางมีความคิดที่แตกต่างกัน แต่ในเมื่อเรามาอยู่รวมกันแล้วนะครับ ก็มีความตั้งใจกันทุกคนทุกรูป อะไรที่ ไม่สำคัญ
ช็อตอ่ะ
ทดสอบเสียงช็อตใช่ไหมครับ
ช็อตเมื่อกี้อ่ะ
สอบเสียง ทดสอบใหม่ อะไรที่เป็นปัญหาหรือว่าเจออะไรที่ไม่ถูกใจ เราก็ค่อยๆปรับมันไปนะครับ อะไรที่ไม่สำคัญก็ อยากให้ทุกรูปได้ทิ้งมันไป อย่างเช่นใหม่เนี่ย ใหม่มันก็ มี เสียบ้าง เสียงดีบ้างเสียงไม่ดีบ้างใช่ไหมครับ ถามว่าทุกรูปอยากให้เสียงดีไหมครับ อยากได้ยินเสียงเพราะๆไหมครับ หลวงพี่ก็อยากเหมือนกัน แต่ในเมื่อสถานการณ์บางทีเป็นแบบนี้ เราก็ต้องวางใจให้เข้าใจในทุกสถานการณ์ เพราะทุกคนก็อยากได้ยินเสียงเพราะ หลวงพี่ก็อยากได้ยินเสียงดีแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนช่วยกัน ในทุกๆเรื่องก็เหมือนกันให้ทุกรูปได้วางใจแบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน เราจะเป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกใจของเรา อยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น จากจิตใจที่จะวุ่นวาย จากจิตใจที่จะเร่าร้อนก็กลายเป็นจิตใจที่เย็นขึ้น เย็นสบาย พอร้อนก็ร้อนได้ไม่นาน พอเรารู้ตัวเราก็จะ ดึงใจของเรากลับมาอยู่กับตัวเราได้มาก มากขึ้นมากขึ้นใจที่เริ่มร้อนก็เย็นขึ้น พอใจเย็นขึ้นก็เย็นขึ้นไปอีก ความสุขจากใจก็เกิดขึ้น การใช้ชีวิตในวันนี้ก็คุ้มค่า กว่าการที่เราจะทำให้จิตใจเราทุกข์ร้อนนะครับ อันนี้เราอยู่ที่สิ่งที่เราเลือกให้กับใจเราเองได้บุญกุศลในการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยได้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วเรียบร้อย นี่ก็เป็นสถานการณ์จริงนะครับเห็นไหมครับนี่คือชีวิตจริง ทุกคนอยากให้ทุกอย่างออกมาดีทั้งนั้นเลย นี่จะได้เป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกใจนะครับ ถ้าเราฝึกจากตอนนี้ได้แล้วสบายกลับมาเหมือนเดิมได้เนี่ย เดี๋ยวไปใช้ในชีวิตประจำวันช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นเราก็จะสามารถทำได้ ความพร้อม ไม่มีในโลกนะครับตอนนี้พร้อมแล้ว ถ้าเราใช้โอกาสในตอนนี้ฝึกใจของเราสั่งสมบุญให้กับตัวเราเองวางสิ่งต่างๆที่ ไม่มีสาระออกไปนะครับในเมื่อทุกคนอยากจะฟังสิ่งที่ดี เราก็ต้องทำใจให้มันผ่องใสใจที่ดีเพื่อที่จะรองรับสิ่งที่ดีใช่ไหมครับเมื่อสถานการณ์มันผ่านไปเราจะรองรับสิ่งนั้นได้ดีเสมอเสมอ แต่ถ้าบางทีเราไปหงุดหงิดกับมัน บ่อยๆไม่ใช่ว่าหงุดหงิดไม่ได้นะครับ มันหงุดหงิดแต่บางทีมันขึ้นมาเองเราไม่อยากหงุดหงิดหรอก พอมันหงุดหงิดแล้วเนี่ยเรารู้เท่าทันมันค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆเห็นสถานการณ์แล้ววางมันลง วางมันลงวางมันลงสุดท้ายมันก็เย็นเหมือนเดิมสุดท้ายก็คุยได้ไหมครับ คุยได้ไหมครับ ได้ฟังสบายไหมครับ สิ่งที่ทุกคนต้องการก็มาแล้วเนี่ยครับ สุดท้ายมันก็ผ่านไป ทุกๆสถานการณ์ในชีวิตก็เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเราอยู่กับอารมณ์ต่างๆได้ในทุกๆสถานการณ์แบบนี้ การปฏิบัติธรรมก็จะง่ายด้วยครับเหมือนเรานั่งหลับตามันจะมีเรื่องแบบนี้ครับผุดขึ้นมาไม่ถูกใจเลย แต่บางทีก็ถูกใจ บางทีก็นึกถึงองค์พระชัดบางทีก็นึกถึงดวงแก้วชัดบางทีก็นึกถึงบุญชัดบางทีเรื่องในอดีตก็เข้ามา สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจมันก็คือ รู้เท่าทันแบบที่บอกครับ ดูเฉยๆมันก็จะดำเนินเรื่องไปหนังในชีวิตของเราหนังในใจของเรามันก็จะ ดำเนินต่อไป แล้วมันก็จะผ่านไปครับทุกครั้งที่มันผ่านไปได้เนี่ย ความเข้มแข็งของสติมันจะมากขึ้น พอเกิดสถานการณ์ หรือว่าความคิดขึ้นมาอีกเนี่ย มันจะอยู่กับเราไม่นานแล้วครับหรือบางทีมันไม่อยู่กับเราเลยแต่เราเห็นมัน มันก็จะหายไปเลย ทุกๆครั้งที่เราทำแบบนี้ครับสติจะมากขึ้นไม่มีน้อยลงเลย จะทำให้เราเก่งขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน พอเรามีจิตใจที่เข้มแข็งแบบนี้จะไปอยู่กับใครพูดกับใครก็มีความสุข ไม่ไปผูกเวรอาฆาตใครนะเพราะว่า ผูกเวรอาฆาตใคร ก็ทำให้จิตใจเร่าร้อน เพราะว่าเวรระงับได้ด้วยการไม่จองเวรนะครับถ้าเราจะไปจองเวรใคร จะไปทำร้ายใครมันก็ติดเป็นเวรข้ามภพข้ามชาติตามมาฆ่ากันล้างผลาญกัน ชาตินี้ไม่พอไปชาติต่อๆไปนับไม่ถ้วนไม่มีความสงบสุขเลยก็ไม่คุ้มค่ากันเราสวดทุกวันเลยครับอนุปคาโตการไม่เข้าไปล้างผลาญกันหนึ่งนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เรามาบวชศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าถูกต้องไหมครับ ใช่ครับใช่ไหมครับ เมื่อเราจะศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ค่อยๆศึกษาและนำมาปฏิบัติค่อยๆเข้าใจ อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเราก็ค่อยๆศึกษาว่าทำไมถึงไม่ได้ดั่งใจและวิธีการแก้ไขมันคืออะไร ครับเหมือนสมัยก่อนนะครับมี คนหนึ่งชื่อทีคาวุ ทีคาวุเนี่ยเป็นคนที่แค้นมากเพราะว่า มีพระราชาคนหนึ่งจะไป มาฆ่าพ่อและแม่ของตัวเองพ่อและแม่ของตนเองเนี่ยเป็นพระราชา มาก่อนเป็นกษัตริย์มาก่อน วันหนึ่ง มีพระราชาองค์หนึ่งจะมายึดเมือง ตนแล้วก็ลูกก็เลยหนีเข้าไปในป่า พอหนีเข้าไปเนี่ย คนก็ตามไปเจอนะครับ คนก็ตามไปเจอเมื่อเจอ พ่อแม่ของทีฆาวุกุมารนั้นเนี่ยก็ นำทัวร์มาที่เมืองเพื่อที่จะทำการประหารชีวิต ทีฆาวุกุมารเนี่ย ผู้เป็นลูกชายเห็นพ่อแม่ถูกฆ่าต่อหน้าต่อตา ก็เกิดความอาฆาต แล้วก็วิ่งหนีออกไป ก่อนที่จะวิ่งหนีออกไปเนี่ยพ่อได้บอกทีฆาวุกุมารว่า ทีฆาวุ เจ้าจงเห็นยาวจงอย่าเห็นสั้น เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรการเห็นยาวก็คือคิดให้ยาวๆอย่าเห็นแต่เพียงระยะสั้นๆเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรพอพูดจบพ่อก็เสียชีวิตตนก็วิ่งเข้าไปในป่า ใจก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งจะฆ่า พระราชาองค์นี้เอาเลือดมาอาบแผ่นดินเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อตัวเองให้ได้ วันหนึ่ง พอโตขึ้น ในวังของพระราชาคนนั้นก็จะมี ที่เลี้ยงช้างใช่ไหมครับที่เลี้ยงช้างอยู่ที่หนึ่งเขาก็ไปที่เขากุมารก็ไปนั่งดีดพิณเพราะว่าเขาก็ได้ศึกษาเรื่องดนตรีมาระดับหนึ่งไปนั่งดีดพิณ ช้างก็ชอบนะครับ พระราชาองค์นี้มาเห็นก็เลยรู้สึกถูกใจพาเข้าไปอยู่ในวังนี้แล้วก็ทำตัวสนิท มีความสนิทชิดเชื้อพระราชาก็รักเหมือนลูกเลย นะครับ นึกออกไหมครับจากที่ดีดพิณอยู่ที่โรงเลี้ยงช้างพระราชาองค์ที่ฆ่าพ่อเนี่ยมาเห็นก็เลยถูกใจก็เลยพาเข้าวัง แต่เขาไม่รู้นะครับว่าทีฆาวุคือใคร ไม่รู้นะครับพระราชาไม่รู้ว่าทีฆาวุที่เป็นลูกชายของพ่อและแม่ที่ตัวเองฆ่าคือใครไม่งั้นจะไม่เอาเข้ามาอยู่ในวังแน่นอน นะครับนึกออกไหมครับไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่และทีฆาวุวิ่งหนีไปแล้ว พอวิ่งหนีไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าหน้าตาของทีฆาวุเป็นใคร ทีฆาวุก็เป็นผู้ที่ฉลาดทำอะไรก็ถูกใจไปหมดนะครับ วันหนึ่งพระราชานอนอยู่ ทีฆาวุกุมารก็คิดว่าวันนี้แหละเราจะเอามีดไปตัดคอพระราชาก็เลยเข้าไปในที่นอนของพระราชา เพราะว่าสนิทแล้วเข้าไปในที่นอนได้ นะครับรู้จักที่นอนรู้จักทุกที่แล้วเข้าไปเพื่อจะเอามีดไปฟันคอพระราชา พอเข้าไปปุ๊บ เสียงของพ่อลอยมาทีฆาวุเจ้าจงเห็นยาวจงอย่าเห็นสั้น เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรแล้วก็ออกไปจากห้อง ครั้งที่หนึ่งก็โกรธอีกแล้วกลับเข้ามารอบที่สอง กำลังจะฟันเหมือนกัน คำของพ่อก็ผุดขึ้นมา ทีฆาวุเจ้าจงเห็นยาวจงอย่าเห็นสั้น เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรก็ออกไปถึงรอบที่สามนะครับพอถึงรอบที่สามก็ยังไม่ได้ฆ่า ในขณะนั้นเองพระราชาที่ฆ่าพ่อของทีฆาวุกุมาร ได้ฝันว่าทีฆาวุกุมารจะมาฆ่าตัวเอง ไม่รู้ว่าคนที่ตนกำลังสนิทเนี่ยคือทีฆาวุกุมาร ทันไหมครับ พอไม่รู้แล้วเนี่ยตนเองก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาเนี่ยตัวทีฆาวุกุมารก็เลย ดึงมีดนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะฟันพระราชา พระราชาก็ตกใจสะดุ้ง ร้องขอชีวิต ทีฆาวุก็บอกว่าเรานี่แหละคือทีฆาวุกุมาร ที่จะมาแก้แค้นแทนพ่อของเรา เราจะเอาเลือดของท่านมาอาบแผ่นดินเพื่อแก้แค้น พระราชาองค์นั้นก็เลย พนมมือขอชีวิตว่าอย่าทำร้ายเราเลย ว่าขอชีวิตให้กับเราเถิด ทีฆาวุก็บอกว่าถ้าไม่ได้คำพ่อของเราในตอนนั้นเราคงฆ่าท่านไปตั้งนานแล้ว พระราชาก็ถามว่าพ่อท่านสอนว่ายังไง ก็เล่าให้ฟังว่านี่แหละครับเจ้าจงเห็นให้มันยาวอย่าเห็นแต่เพียงสั้นๆเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พระราชาได้ยินดังนั้นนะครับรู้สึกเสียใจมากเพราะว่ารู้สึกว่าได้ฆ่าคนที่มีศีล ฆ่าคนที่ไม่คิดร้ายกับใคร ก็เสียใจก็เลย มอบสมบัติให้กับทีฆาวุกุมารเป็นพระราชาเลย แล้วก็ไม่ทำร้ายทีฆาวุอีกทีฆาวุก็มอบชีวิตให้ เรื่องก็จบลงตรงนี้นะครับถามว่าถ้าทีฆาวุฆ่าพระราชา จะได้ฆ่าแค่ชาติเดียวไหมครับ ก็คงจะฆ่ากันสลับไปมาทุกชาติ แต่เนี่ยคือ ก็โกรธมากครับแต่มันสามารถจับความโกรธลงได้ก็ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว เราจะทำให้จิตใจเราเล่าร้อนหรือจะทำให้จิตใจเรามีความสุข มันก็อยู่ที่ตัวของเรานะครับ นะครับ เวรทั้งหลายจะระงับได้ก็ด้วยการไม่จองเวร ถ้าเราจะจองก็จองกันไปอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมครับจองไปทุกชาติเลย ไม่เคยสงบเลยจะนอนก็ไม่ได้นอนมีคนมาตาม จะทำร้ายอ่ะดีไหมครับ ชอบไหมครับแบบนี้ แต่ที่จะนอนสบายมีความสุขใช่ไหมครับ ก็ให้ระลึกอยู่เสมอๆจริงๆเรื่องก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันเพราะว่าเรากำลังปรับไมค์อยู่ แต่ก็จบแต่เพียงเท่านี้ให้ทุกรูปได้ ฟังแบบสบายๆจงเห็นยาวจงอย่าเห็นสั้นเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นะครับอนุโมทนาบุญกับทุกๆรูปนะครับ